Every time you express faith in the Word of God,
แต่ทุกครั้งที่คุณเนี่ยเชื่อวางใจในถ้อยคำของพระเจ้า
things are changing in the spiritual realm.
คุณรู้ไหมว่าสิ่งต่างๆมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วในโลกทางฝ่าย วิญญาณ
Did you know that in all battles of our life, we have to deal with things in the spiritual realm first?
เพราะว่าในทุกการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราต้องไม่ลืมที่จะจัดการกับโลกทางฝ่ายวิญญาณก่อน
Which means you stand on the Word of God.
หมายความว่าคุณเลือกที่จะยืนหยัดอยู่บนถ้อยคำของพระเจ้า
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope you're ready with your Bible to get into the Word of God today.
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เตรียมพระคัมภีร์เอาไว้เรียบร้อยใช่ไหม
Also, don't forget to share this video with people you know,
อย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักด้วยนะครับ
because what we are talking about this week will greatly help everyone.
เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังแบ่งปันในสัปดาห์นี้จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรกับทุกคน เลย
We're talking about who has a final say or word in your life.
เรากำลังพูดถึงว่าใครที่คุณอนุญาตให้มีอำนาจหรือมีคำพูดสุดท้ายในชีวิต
And we're learning from the scriptures
แล้วเราเองกำลังเรียนรู้จากในพระ คัมภีร์ด้วยกัน
that the words that come from God, the words that come from the kingdom of God,
ว่าคำพูดที่มาจากพระเจ้ามาจากอาณาจักรของพระองค์
releases life, victory, and peace in our lives.
ก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เป็นชีวิตชัยชนะแล้วก็เสรีภาพขึ้นในชีวิต ของเรา
So therefore, God's word must have the final say.
ดังนั้นถ้อยคำของพระเจ้าควรจะเป็นสิ่งที่มีอำนาจสุดท้ายในชีวิตของเรา
Every battle we face every single day
ทุกสงครามที่เราเจออยู่ทุกๆวัน
is over this. Whose word has the final say?
ก็เป็นสงครามที่อยู่เหนือคำพูดว่าเราจะอนุญาตให้คำพูดของใครเป็นคำพูดสุดท้าย
I mean, just do the test right now.
ก็อาจจะลองทำการทดสอบดูก็ได้
Say if you heard a bad report from the doctor right now,
สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยคุณได้ยินหมอบอกคุณว่าคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้
a diagnosis, right?
ก็คือเป็นการตรวจวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคอะไร
Right, there's a battle in your heart,
มันก็จะมีสงครามเกิดขึ้นในจิตใจ
okay? The doctor said this.
หมอพูดแบบนี้
Medical science said this.
วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ก็พูด แบบนี้
But then you have the Word of God.
แต่ตรงนี้คุณก็มีถ้อยคำของพระเจ้า
God's word said this.
ถ้อยคำของพระเจ้าพูดแบบนี้
Now there's a battle in your heart.
ตอนนี้มันก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นในจิตใจของ คุณ
The battle is whose word will be final.
การต่อสู้ตรงนี้ก็คือคุณจะให้คำพูดของใครเป็นคำพูด สุดท้าย
And by the way, the choice is yours.
และอย่าลืมนะคะว่าการตัดสินใจเป็นของคุณ
Now, I know it's not always easy,
ผมรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายเสมอไปทุกครั้งหรอก
but it's good to start in the right direction.
แต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเริ่มต้นในทิศทางที่ถูกต้อง
It's good to move in the right direction.
มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเลือกเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง
You know, sometimes we may feel like our faith is not strong enough to make the Word of God the final say in our lives.
บางครั้งตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าความเชื่อของเรามันยังไม่ได้เข้มแข็งถึงขนาดที่เราจะ สามารถตัดสินใจเลือกให้คำพูดของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้าย ได้
But you keep practicing your faith,
แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกที่จะเชื่อไปเรื่อยๆเราต้องแน่ใจ
right? We have to make sure that we put all our weight on the Word of God.
ว่าเราให้คำพูดของพระเจ้ามีน้ำหนักที่สุด
In this situation that I am going through right now,
ในสถานการณ์ที่ฉันกำลังเจออยู่ในขณะนี้
here's what the world says, here's what the devil says, here's what people say.
อันนี้คือสิ่งที่คนในโลกพูดในสิ่งที่มารพูดนี่คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรากำลังบอกกับเรา
But here's what the scripture says or the Word of God says.
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือนี่คือสิ่งที่ข้อพระคัมภีร์บอกกับเราและเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดกับเรา
So you can say, help me, Holy Spirit.
คุณก็สามารถจะบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วยลูกหน่อย
Help me, Lord, by your grace
พระเจ้าโดยพระคุณของพระองค์ขอพระเจ้าช่วยลูก ด้วย
to fully trust in your word
ที่จะทำให้ลูกเนี่ยเชื่อวางใจในถ้อยคำของ พระองค์อย่างเต็ม
and to
หัวใจ
make your word the final say in my life.
แล้วให้ถ้อยคำของพระองค์เป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิตของลูก
This is the battle. And once you recognize this,
อันนี้แหละคือสงครามที่เกิดขึ้นและเมื่อคุณรู้ตรงนี้
you know how to stand.
คุณก็รู้ว่าคุณจะสามารถยืนหยัดยังไง
You know how to release your faith.
คุณรู้ว่าคุณจะใช้ความเชื่อของคุณยังไง
Many times when we are using our faith or releasing our faith,
หลายๆครั้งเมื่อเราใช้ความเชื่อของเรา
you don't feel the victory. You don't see the circumstances change immediately.
เราอาจจะไม่ได้เห็นชัยชนะหรือว่าสถานการณ์ที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปแบบ ทันที
But you see, every time you express faith in the Word of God,
แต่ทุกครั้งที่คุณเนี่ยเชื่อวางใจในถ้อยคำของพระเจ้า
things are changing in the spiritual realm.
คุณรู้ไหมว่าสิ่งต่างๆมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วในโลกทางฝ่าย วิญญาณ
Did you know that in all battles of our life, we have to deal with things in the spiritual realm first?
เพราะว่าในทุกการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราต้องไม่ลืมที่จะจัดการกับโลกทางฝ่ายวิญญาณก่อน
Which means you stand on the Word of God.
หมายความว่าคุณเลือกที่จะยืนหยัดอยู่บนถ้อยคำของพระเจ้า
So we were reading from Genesis chapter 3 yesterday.
เมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านจากในปฐมกาลบทที่ 3ให้เราย้อนกลับไปดูด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
Let's go back there. Reading from verses 1 to 6.
เดี๋ยววันนี้เราจะอ่านในปฐมกาลบทที่3ข้อ1ถึงข้อ6
So the devil comes, or Satan comes in the form of a serpent and speaks to Eve.
งูนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าสัตว์ทั้งสิ้นในทุ่งซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าทรงสร้างไว้มันพูดกับหญิงนั้นว่า
So we can say here, Satan is using the serpent,
เราสามารถจะบอกแบบนี้ก็ได้ว่ามารเนี่ยมันใช้งู
or Satan came in the form of a serpent.
หรือว่ามารมันเข้ามาในลักษณะการเป็นงู
But what's more important for us to note here is this:
แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่าตรงนั้นที่เราควรจะรู้จากข้อนี้ก็คือ
that the devil begins to speak words to Eve,
มารมันก็เริ่มที่จะพูดกับเอวา
contradicting and making her doubt what God spoke or said.
แล้วใช้คำพูดในลักษณะที่เริ่มทำให้เอวาเนี่ยมีความสงสัยแล้วเริ่มไม่แน่ใจกับสิ่งที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้
Because the devil knows this.
เพราะมารมันรู้ดีว่า
If Eve makes God's word the final word,
ถ้าเอวายอมให้คำพูดของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้าย
then the door is closed for him.
เท่ากับมันก็คงไม่สามารถทำอะไรได้เลย
That's why He's trying to convince Eve
มันก็เลยพยายามที่จะชักจูงใจเอวาก่อน
to doubt the word of God, to cancel out the word of God,
โดยการเริ่มสงสัยถ้อยคำของพระเจ้าและไม่เชื่อตามถ้อยคำ นั้น
and not to make God's word the final say.
และก็ไม่ได้ยอมให้คำพูดของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้าย
So he says to the woman,
มันก็เลยพูดกับหญิงนั้นว่า
has God indeed said?
จริงหรอที่พระเจ้าตรัสแบบนี้
Now notice the way he <laughs> asked the question.
ให้เรามาสังเกตดูวิธีการตั้งคำถามของ มัน
Did God really mean that?
พระเจ้าหมายความแบบนั้น จริงๆหรอ
In other words, Eve, did you really understand what God said? Maybe God didn't say that.
คือเอวาเธอคิดว่าเธอเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าพูดจริงหรอพระเจ้าอาจจะไม่ได้หมายความแบบนั้นก็ได้ นะ
Has God indeed said,
พระเจ้าพูดแบบนั้นจริงหรอ
you shall not eat of every tree of the garden?
ว่าเธอไม่ควรที่จะกินผลไม้ใดๆในสวนนี้เลย
He's putting seeds of doubt into her mind,
มันกำลังที่จะหย่อนความสงสัยเข้าไปในความคิดของเอวา
making her question what God said,
ทำให้เอวาเนี่ยเริ่มที่จะตั้งคำถามกับคำพูดของพระเจ้า
so that the devil can position her mind in such a way that she will not make God's word the final word.
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมารมันกำลังพยายามเล่นเกมในความคิดของเอวาแล้วทำให้ความคิดของเอวาไม่ได้ไปจดจ่อที่จะเชื่อตามสิ่งที่พระเจ้าพูด
Now let's continue to read here.
ให้เรามาอ่านกันต่อนะครับ
And the woman said to the serpent, we may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat, nor shall touch it, lest you die.
และให้เรามาดูกันต่อในข้อที่2นั้นบอกว่าหญิงนั้นจึงพูดกับงูว่าเรากินผลไม้จากต้นไม้ในสวนได้แต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนพระเจ้าตรัสว่าเจ้าทั้งหลายจะไม่กินมันและจะไม่แตะต้องมันเกรงว่าพวกเจ้าจะต้องตาย
Now here we see that Eve did know what God said.
ตรงนี้ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วเอวาเนี่ยเขารู้ว่าพระเจ้าพูดเอาไว้ยังไง
Eve knew.
เอวารู้
Because notice she repeats what God said.
เพราะเห็นไหมว่าเธอเองก็ทวนคำพูดของพระเจ้าออกไป
She said, God said, you shall not eat. If you eat, you will surely die.
เนี่ยเอวาบอกว่าพระเจ้าบอกว่าเจ้าไม่ควรที่จะกินมันถ้าเจ้ากินมันเนี่ยเจ้าก็จะต้องตาย
So Eve did not misunderstand <laughs> what God said.
นั่นหมายความว่าเอวาไม่ได้เข้าใจผิดในสิ่งที่พระเจ้าพูดเลย
But so the serpent, the devil knows now,
แล้วตอนนี้เนี่ยมารมันก็รู้ละ
right, that he has to convince Eve
ว่ามันก็จำเป็นจะต้องชักจูงใจเอวา ต่อ
that that's not what God meant.
ว่าพระเจ้าจริงๆไม่ได้หมายความแบบนั้น
That what God said is not final.
สิ่งที่พระเจ้าพูดเอาไว้เนี่ยไม่ใช่คำพูด สุดท้าย
Now notice, then the serpent said to the woman, you will not surely die.
ให้เราดูในข้อ4งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่าเจ้าจะไม่ตายแน่ๆ
Exactly, completely <laughs> opposite of what God said.
เห็นไหมว่ามันตรงข้ามกันกับสิ่งที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้เลย
God said, you will surely die.
เพราะพระเจ้าบอกว่าเจ้าจะต้องตายแน่
The devil says, you will not surely die.
แต่ว่าซาตานมันบอกว่าเจ้าจะไม่ตายแน่ๆ
Right? Same battle in our daily life.
เห็นไหมว่ามันก็เป็นสงครามเดียวกันที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
God says, you are surely loved.
พระเจ้าบอกว่ายังไงเราก็รักเจ้าเสมอ
And the devil says, how can anybody love you?
แล้วมารมันก็มากระซิบข้างหูคุณว่าโอ้จะมีใครรักคุณขนาดนั้นหรอ
Particularly, why would the perfect God love you anyway?
แล้วก็พระเจ้าที่สมบูรณ์แบบเนี่ยจะมารักเธอซึ่งทำตัวไม่ดีแบบนี้ทำไม
So we have this battle of whose word has the final say.
ดังนั้นมันก็มีสงครามเกิดขึ้นในชีวิตของเราว่าเราจะยอมเชื่อคำพูดของใคร
God's word says you are righteous in Christ.
คำพูดของพระเจ้าบอกว่าคุณเป็นคนชอบธรรมแล้วในพระคริสต์
And the devil says, how can you be righteous? Look at your past. Look at what you did.
แต่มารบอกว่าเธอจะเป็นคนชอบธรรมได้ยังไงเธอดูซิอดีตเธอเป็นยังไงแล้วดูซิว่าตอนนี้เธอทำอะไรไปบ้าง
Whose word has the final say?
ก็คำพูดของใครล่ะที่จะเป็นคำพูดสุดท้าย
God's word says, by his stripes you're healed.
ถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูนั้นคุณได้รับการรักษาให้หาย ดีแล้ว
And the enemy puts these words in, well, look at what the doctor said.
ศัตรูมันก็ใส่ความคิดเข้ามาว่าอ้าวนี่ไงนี่ไงหมอตรวจเจอแบบนี้หมอบอกแบบนี้
And on and on. It's a battle over who has a final say.
แล้วมันก็ยังมีอะไรอีกมากมายแล้วนี่แหละมันเป็นจุดที่เราจะต้องดูว่าเราจะให้คำพูดของใครเป็นคำพูดสุดท้าย
Notice what the devil does here.
และให้เรามาดูนะว่ามารมันทำยังไง
Well, he says first, you will surely not die.
ก็คือมันพูดไปแล้วว่าเจ้าจะไม่ตายแน่
Now, again and again, as we read this account, I want you to pay attention to one word here.
ในขณะที่เราอ่านจากเรื่องราวตรงนี้ผมอยากจะให้คุณเนี่ยได้จดจ่อกับสิ่งนี้แล้วกัน
God said,
พระเจ้าพูดเอาไว้
and the devil said.
และมารมันก็พูดเหมือน กัน
God said, the devil said, God said, the devil said.
เห็นไหมเป็นคำพูดของพระเจ้าคำพูดของมารพระเจ้าพูดมารพูดพระเจ้าพูดมารพูด
Two sources of words.
เราก็จะเห็นว่าคำพูดเนี่ยมีมาจากแหล่งอยู่แค่สองแหล่ง
One is truth, one is lies.
คำพูดอันนึงเป็นความจริงคำพูดอันนึงเป็นคำโกหก
Eve is in the middle. She has to decide
แล้วตอนนี้เนี่ยเอวาอยู่ตรงกลางเอวาจะต้องตัดสินใจละ
who has the final say.
ว่าจะเลือกเอาคำพูดของใคร
Notice that the devil continues to say,
ให้เราดูนะครับว่ามารมันก็ยังพูดต่อ
actually, God did not really mean what he said to you.
จริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายความแบบนั้นเลย
You will not surely die.
คือยังไงเจ้าไม่ตายแน่ หรอก
Because God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open and you'll be like God, knowing good and evil.
เพราะพระเจ้าทรงทราบว่าในวันที่เจ้ากินผลไม้นั้นดวงตาของเจ้าจะเปิดออกและเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าจะรู้จักความดีและความชั่ว
In other words, he is attacking the integrity of God's word.
หรือในความหมายหนึ่งเนี่ยมันกำลังโจมตีความเที่ยงตรงของถ้อยคำพระเจ้า
Or he's making her doubt the integrity of God, rather.
หรือว่ามันกำลังพยายามทำให้เอวาสงสัยว่าพระเจ้าเนี่ยพูดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นจริงตาม นั้น
The devil is actually saying, well, you know what? God is actually holding back something good from you.
ตรงนี้เนี่ยเหมือนมารมันกำลังหว่านล้อมให้เอวาเชื่อว่าพระเจ้ายังหวงสิ่งดีๆไว้จากเอวา
That's why he told you not to eat of this tree.
พระเจ้าก็เลยห้ามไงว่าเอ้ยอย่าไปกินผลจากต้นไม้นั้นนะ
There's something good in this and he's holding you back.
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้จากต้นไม้ตรงนี้จากผลตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีแล้วพระเจ้าก็เลยไม่อยากให้เธอได้ไง
That's the battle in our world today.
นั่นก็คือสงครามที่เกิดขึ้นในโลกของเราทุกวันนี้
Actually, immorality is not that bad.
คือจริงๆแล้วเรื่องของการ ทำ ผิดจรรยาบรรณอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว่าแย่ซะทีเดียวหรอก
Your freedom, you can have fun.
คือจริงๆคุณมีอิสระนะคุณก็สามารถจะทำอะไรที่มันดูสนุกสนานได้
You can enjoy this life.
คุณสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตได้ไม่ใช่หรอ
These moral rules from the Bible, it's not true.
ไอ้กฎเกณฑ์ต่างๆที่บอกว่าเราต้องดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้าเนี่ยมันก็คงไม่ต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นหรอก
It's a battle over words.
มันก็เป็นสงครามที่อยู่เหนือคำ พูดของเรา
And a battle about whose words have the final say.
มันเป็นสงครามที่บอกว่าเราเนี่ยจะให้คำพูดของใครเป็นคำพูด สุดท้าย
Now, the thing is this, the choice is ours, right?
อย่าลืมนะคะว่าการตัดสินใจเป็นของเรา
And we know this, that Eve that day chose wrong.
แล้วเราก็รู้ว่าในวันนั้นเนี่ยเอวาเลือกผิด
We can say like this.
เราสามารถพูดแบบนี้ก็ได้ ว่า
That day, Eve chose to make the devil's words the final say in her life.
ในวันนั้นเอวาตัดสินใจที่จะเลือกคำพูดของมารให้เป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิต
And we know exactly what happened.
แล้วเราก็รู้เลยใช่ไหมว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
That's why Jesus had to come to redeem us.
นี่คือเหตุผลที่พระเยซูจำเป็นต้องเสด็จมาเพื่อจะไถ่เรา
The devil's lying words
คือคำพูดที่โกหกของมาร
caused man to fall into sin.
ทำให้มนุษย์ล้มลงไปในความบาป
And that's why there was a need for man to be redeemed from that sin.
ก็เลยจำเป็นที่มนุษย์จะต้องได้รับการไถ่ออกมาจากความบาปนั้น
Now, very interesting. When the book of John talks about the coming of Jesus Christ,
ก็น่าสนใจมากเมื่อในหนังสือยอห์นได้พูดถึงการเสด็จมาของพระเยซู คริสต์
here's what John says, by the Spirit of God.
อันนี้ก็คือสิ่งที่ยอห์นได้พูดออกมาโดยแรงบันดาลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
In the beginning was the Word.
ว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่
The Word was with God.
พระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า
The Word was God.
และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า
And the Word became flesh.
และพระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
Interesting that Jesus is called the Word come in the flesh.
ก็น่าสนใจมากๆที่พระคัมภีร์เรียกพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นพระวาทะและมาเกิดเป็นมนุษย์
Words of lies led humanity into sin.
ดังนั้นคำพูดที่มีคำโกหกก็เลยนำมนุษย์ทุกคนเนี่ยให้จมอยู่ในความบาป
And Jesus, the Word of truth,
และพระเยซูซึ่งเป็นพระวาทะแห่งความจริง
now leads humanity into redemption.
ก็ได้นำมนุษย์ทุกคนเข้าไปสู่การไถ่
Think about this. And even your salvation
ลองคิดดูนะครับแม้แต่ความรอดของคุณ เอง
has to do with you accepting that God's word and the gospel is the final say.
มันก็เกี่ยวข้องกันกับการที่คุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจยอมรับว่าข่าวประเสริฐหรือว่าคำพูดของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้าย
Brothers and sisters, there's so much in the Word of God regarding this truth here.
จริงๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความจริงนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเอาไว้
I hope you realize by now
ผมก็หวังว่ามาถึงวันนี้เนี่ยคุณน่าจะรู้ละ
that words have power.
ว่าคำพูดมีพลัง มีอำนาจ
So open your life, open your heart, open your ears, open your whole life, everything to the Word of God.
เปิดความคิดจิตใจหูของคุณแล้วก็ทั้งชีวิตของคุณที่จะต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามา
And together as brothers and sisters in Christ,
แล้วในฐานะที่เราเป็นพี่น้องในพระเยซูคริสต์ ร่วมกัน
let's live in such a way that we make God's word the final say in our lives.
ให้เรามาตัดสินใจด้วยกันว่าเราจะดำเนินชีวิตโดยการเลือกให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นคำพูดสุดท้ายในชีวิตของเรา
You know, when we live like that,
เมื่อเราใช้ชีวิตแบบนี้
we close the door to the enemy.
เราก็จะได้ปิดประตูให้กับศัตรู
Well, we hope that you have a wonderful weekend.
เราก็หวังว่าคุณจะมีช่วงวันหยุดที่ดีและยอดเยี่ยมนะครับ
We'll see you again next week. God bless you.
และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ